ท่านใดที่กำลังมองหานะคะที่อยู่อาศัยเป็นคอนโดแถวพัทยานะคะ ที่นี่เราตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ คอนโดแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทพัทยากลางค่ะ Pattaya Plaza คอนโดเทลนี้เองนะคะ ซึ่งโครงการแห่งนี้นะคะ การคมนาคมถือว่าสะดวกนะคะ เป็นทำเลที่ดีและราคาก็ไม่แรงด้วยค่ะ ราคาหลักแสนไม่ถึงล้านนะคะ แต่ทำเลดีดีเลยค่ะ ทำเลเดินทางสะดวกนะคะ ใกล้แหล่งงาน แหล่งช้อปปิ้ง แหล่งท่องเที่ยว ถนนคนเดินนะคะ หรือจะเป็นจุดท่องเที่ยวต่างๆ สนามกอล์ฟ ท่าเรือ สนามบิน ทางด่วนนะคะ เป็นถือว่าทำเลเดินทางค่อนข้างจะสะดวกเลยทีเดียวนะคะ โครงการที่นี่นะคะ เราจะมีทั้งหมด สอง อาคาร มีอาคาร A และอาคาร B ค่ะ และตอนนี้เราก็รีวิวอยู่บริเวณสระว่ายน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคาร B นะคะ เราสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อจากภายในอาคาร อาคาร A มาอาคาร B ได้เลยนะคะ มาที่สระว่ายน้ำค่ะ ค่ะ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการที่เรามีให้นะคะ ก็จะมีลิฟต์นะคะ มีสระว่ายน้ำบริเวณนี้นะคะ ก็คือน้ำใสสะอาดมากๆเลย บรรยากาศดีนะคะ ถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีเลยนะคะ เวลาที่วันหยุดวันว่างนะคะ มานั่งอ่านหนังสือ พักผ่อนชมวิว ชมบรรยากาศ โอ้โห ถือว่าบรรยากาศ ดู วิว ลมเย็นสายน้ำที่ใสสะอาดนะคะ มาออกกำลังกายกันได้ที่นี่ได้เลยนะคะ ก็เดินเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ ภายในอาคาร ด้านหลังของอาคาร B ก็จะเป็น เอ่อ เป็นถนน ทางรถไฟนะคะ เป็นถนนทางรถไฟ ที่นี่นะคะ มีอาคารจอดรถนะคะ ใต้อาคาร ภายในอาคาร แล้วก็บริเวณรอบๆอาคารนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับที่จอดรถนะคะ ซึ่งเพียงพอต่อผู้อยู่อาศัย ในโครงการของเรานี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่นี่ถือว่าไม่แพงนะคะ ตารางเมตรละ สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนค่าเช่ามาเป็นค่าผ่อนอย่างถูกกว่าและคุ้มกว่าด้วยนะคะ หากใครที่กำลังหาห้องเช่าอยู่นะคะ ที่อยู่ใกล้แหล่งงานนะคะ ที่นี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่า หรือว่าซื้อเพื่ออยู่เองนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าการเดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวก ใกล้แหล่งงานด้วย แหล่งช้อปปิ้ง แหล่งท่องเที่ยว และการคมนาคมสะดวกใกล้ทางด่วน ท่าเรือ และสนามบินด้วยค่ะ สนามไดกอล์ฟก็ใกล้ๆนี้ด้วยนะคะ โรงพยาบาลใกล้เคียงที่นี่นะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลเมโทเรียนนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลจอมเทียน เดินทางเพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ ก็เห็นไหมคะว่าการเดินทางเนี่ยค่ะ ไม่ไกลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านบริเวณรอบๆนะคะ แถวโครงการเนี่ยก็จะมีตลาดนะคะ ตลาดเทพประสิทธิ์ มีบิ๊กซีโฮมโปรนะคะ แล้วก็ตลาดเจ้าสัว เยื้องๆก็จะเป็นนครขนส่งพัทยานะคะ สนามไดกอล์ฟก็ สี่จุดแปด กิโลเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยาถนนคนเดินนะคะ เซ็นทรัลพัทยา พัทยาไนท์บาซ่า บริเวณนั้นนะคะ จุดนั้นก็ สี่ถึงห้า กิโลไม่เกินนั้นนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าเดินทางง่ายมากๆ สะดวกมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน เดี๋ยวเรามาดูอาคาร A กันนะคะ ที่เราจะเสนอขายเป็นอาคาร A ชั้น สาม ค่ะ ออกจากลิฟต์มาเลี้ยวขวานะคะ มาที่ห้องนี้เลยค่ะ ภายในห้องนะคะ เป็นลักษณะห้องสตูดิโอ หนึ่งห้องน้ำนะคะ พร้อมอ่างอาบน้ำให้ด้วย ที่นี่เราแถมเฟอร์ให้นะคะ มีตู้เตียงนอนที่นอน ทีวีให้หนึ่งเครื่อง แอร์หนึ่งเครื่องนะคะ โอ้โห ถือว่าคุ้มสุดๆ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่อง เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้ทันทีเลยนะคะ หรือจะลงทุนปล่อยเช่า พร้อมก็ปล่อยเช่าที่นี่ก็ถือว่าหาผู้เช่าได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าจะลงทุนเพื่อปล่อยเช่าค่ะ ก็ขนาดพื้นที่ห้องก็ สามสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ฝ้าเพดานนะคะสูงนะคะ ทำทางเดินเนี่ยค่ะ สองจุดเก้า ถือว่าโปร่งนะคะ สูงนะคะ ก็หากท่านใดสนใจนะคะ ก็นัดหมายเข้ามาชมล่วงหน้าได้นะคะ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะ ที่ ldnproperty หรือจะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สาม ศูนย์ สาม เก้า ห้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ